ลงทุนหลายห่าลางคนก็ขุดเป็น เป็นแสนพุ่นก็มีนะครับพี่น้อง หมดเป็นแสนพุ่นก็มีแต่สวนบ่าวเชษฐ์นี่ลงทุนตอนแรกก็คือ แปดพัน นะครับพี่น้องในการขุดโคกหนองนา นะครับ แล้วเราก็จังค่อย ต่อยอดขยายไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยไปนะครับ แบบงามๆแบบสำเร็จแล้วมีทุนสูงก็สามารถที่จะเฮ็ดได้ไวได้ง่ายนะครับพี่น้องสำหรับผู้ที่บ่มีทุนนะครับพี่น้องเนาะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับพี่น้อง ก็ใส่ทุนพอสมควร ว่าบ่ใส่เลยก็เป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้องในการเฮ็ดเกษตรมันต้องมีทุนสำรองและผู้ที่ คิดว่าจะลงมากรุงเทพปุ๊บมีหนี้มีสินอยู่จังซี่นะครับพี่น้องสิมาเฮ็ดเกษตร ปุ๊บจังซี่นะครับช่วงแรกๆนะครับมันจะบ่มีรายได้เลยนะครับพี่น้องมันจะมีแต่ลงทุนลงทุนนะครับพี่น้อง พอลงทุนไปปั๊บบัดนี้ รายได้บ่เห็นมันจะเกิดความท้อแท้นะครับพี่น้องความท้อแท้แล้วก็ ล้มเลิกความตั้งใจก็หลายคนนะครับพี่น้อง ถ้าเฮามีทุน สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับบ่าวเชษจะพาพี่น้องนะครับ มาคุยเรื่องการเฮ็ดเกษตรเฮ็ดโคกหนองนานะครับเราจะเริ่มกันจังไดนะครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องการเฮ็ดโคกหนองนานี่ก็บ่แม่นว่า เฮาสิเฮ็ดสำเร็จได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็มีการลงทุนนะครับแหล่งน้ำนี่ก็ถือว่าสำคัญนะครับพี่น้อง ของบ่ของบ่าวเชษนี่จะจะมีการเจาะบาดาลก่อนนะครับพี่น้อง เจาะบาดาลเพื่อที่จะเอาน้ำจากบ่อบาดาลมาใส่ในสวนเกษตรนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาขุดหนอง หรือว่า เฮ็ดหนองจกหนองนี่นะครับพี่น้องนี่ มันมีโอกาสที่ จะเก็บน้ำบ่อยู่นะครับพี่น้อง เวลาหน้าแล้งมาจังซี่มันก็จะบ่สามารถที่จะ เฮ็ดการเกษตรได้นะครับ เฮาก็จำเป็นต้องมีบ่อน้ำใต้ดินนะครับพี่น้อง ถามว่างบกับต้นทุนนี่หลายบ่ครับในการเฮ็ด น้ำใต้ดินนะครับ สำหรับเขตของบ่าวเชษนี่นะครับนี่จะเจาะบาดาลเขาจะเจาะกันบ่แพงนะครับพี่น้องจะเริ่มต้นอยู่ที่ หกเจ็ดพัน ขึ้นเมื่อไปฮอด ถึง หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าบ่แพงก็คือบ่หนาหานะครับพี่น้องขนาดห้านิ้ว นะครับ แต่เขตอื่นนั่นอาจจะแพงกว่านี้หรืออาจจะถูกกว่านี้ตามพื้นที่นะครับพี่น้องเพราะว่าพื้นที่ของบ่าวเชษนี่เพิ่นจะ น้ำใต้ดินจะบ่ค่อยลึกนะครับพี่น้อง ตาน้ำจะอยู่บ่ค่อยลึก การเจาะนี่ก็ราคาอาจจะถูกลงนะครับพี่น้อง แต่ถามว่าผู้ใดมีบ่อธรรมชาติอยู่แล้วนี่ อย่างเช่นห้วยหนองคลองบึงที่มัน สามารถที่จะอยู่มุมแล้งได้นะครับพี่น้องก็บ่ต้องไปเจาะก็ได้นะครับสามารถที่จะดึงน้ำขึ้นมาใส่ในสวนเกษตรเฮาได้ นะครับ แต่พื้นที่นี้ของบ่าวเชษนี่จะเป็นพื้นที่นาทั้งหมดนะครับพี่น้อง พื้นที่นาทั้งหมดก็มาปรับแต่งเปลี่ยน จกลอกคลองขึ้นนะครับพี่น้อง จกที่แรกนี่ต้นทุนหลายบ่ นะครับ ที่แรกนี่เบิดจะเบิดอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับพี่น้อง แปดพัน ก็จะได้เนื้อที่ประมาณ เกือบสามงานนะครับ เกือบสามงานก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเชษนี่จะขุดบ่ลึกนะครับพี่น้องเนี่ย ขุดบ่ลึก จะประมาณเมตรหนึ่งนะครับพี่น้องขุดตอนแรกเนี่ยให้เพิ่นลอกเอานาเดียว นา นารถจกแมคโครเดียวนะครับพี่น้อง เพื่อที่จะสามารถที่จะเฮ็ดเกษตรทั้งข้างได้แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงสัตว์น้ำเฮ็ดการประมงข้างล่างได้นะครับพี่น้อง บ่าวเชษก็จะได้น้ำลงคลองจังซี่นะครับพี่น้อง เพื่อที่จะเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งนะครับพี่น้อง สามารถที่จะเฮ็ดประมงได้หลากหลายแนวนะครับพี่น้อง นี่นะครับก็คือความสำคัญของการเจาะน้ำบาดาลนะครับพี่น้อง ถามว่าผู้มีบ่ออยู่แล้ว มีหนองสาอยู่แล้วนี่ สามารถที่จะเฮ็ดได้เลยบ่ ก็ต้องเบิ่งว่าน้ำเฮานั้น มันสามารถที่จะมุ่มไปในฮอดหน้าแล้งบ่นะครับพี่น้อง ถ้ามันสามารถที่จะมุ่มแล้งได้นี่ เราก็สามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง เรื่องแรกก็คือน้ำบาดาลเนาะครับเนาะก็จะใส่ทุนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้อง หมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นนะครับ ครับสิ่งที่เราต้องต้องเตรียมลงที่แรกก็คือบ่อบาดาลนะครับพี่น้อง แล้วก็ ฟืนไฟ นี่ถ้าพื้นบางพื้นที่มีไฟเข้าถึงอยู่แล้ว สมมติเขตของบ่าวเชษนี่เนาะครับเนาะ ไฟเพิ่นจะเข้ามาถึงอยู่แล้ว มันก็จะ สะดวกสบายแน่นะครับพี่น้อง ต่อแต่สายไฟลงมา ก็สามารถที่จะ ได้นะครับพี่น้อง บางพื้นที่บ่มีไฟซุมื้อนี้เพิ่นก็จะมีโซลาร์เซลล์นะครับ อาจจะใส่ทุนสูงไปอีก อีกระดับหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ไปสอบถามเบิ่งนะครับพี่น้องว่า โซลาร์เซลล์นั้นเพิ่นส่ำใดนะครับพี่น้องแพงบ่นะครับ ครับ มาเรื่องที่สองเนาะครับเนาะ เรื่องที่สองก็คือเขตของบ่าวเชษนี่เพิ่นจะเป็นพื้นที่ราบนาทั้งเบิดนะครับพี่น้อง พื้นที่นาเฮ็ดเกษตรหน้าฝนนี่จะบ่ได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าหน้าแล้งนี่ก็เฮ็ดได้หลังจากทำนาเขาแล้ว ก่อนที่ บ่าวเชษจะมาจกคลองตรงนี้ ก็ เฮ็ดนะครับพี่น้อง เฮ็ดเกษตรหลังนาก็คือปลูกพริก ปลูกถั่วปลูกแตงขายไปนะครับพี่น้อง ก็พอได้ทุนมา พอได้ทุนแล้วครับ ก็มาลงทุนในการขุดบ่อขุดหนองนะครับพี่น้องนี่ ขุดบ่อขุดหนอง ขุดหนองนี่บ่าวเชษจะจะใส่งบประมาณในการขุดนี่อยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับพี่น้อง คือเหมารถแมคโครเครื่องมือนะครับพี่น้อง เครื่องมือเพิ่นเอานำ แปดพัน ก็จะได้คลองยาวอยู่ประมาณ สี่สิบเมตรอยู่สามคลอง แล้วก็คลองยาว ห้าสิบเมตรอยู่คลองหนึ่งนะครับพี่น้องเป็นคลองตัดนะครับพี่น้องจะเป็นคลองลักษณะลายยาวไปจังซี่นะครับพี่น้องเรียงกันไปสามคลอง นะครับเรียงกันไปสามคลองจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ครับจะเรียงกันไปสามคลองจังซี่แล้วก็จะมีคลองตัดนะครับพี่น้อง คลองตัดไปคลองหนึ่งเพื่อที่จะระบายน้ำนะครับพี่น้อง ถามว่าคลองนี้เขาขุดลึกบ่นะครับ คลองนี้เขาจะขุดบ่บ่ลึกนะครับพี่น้องเนี่ย จะลึกอยู่ประมาณ ตอนแรกนะที่บ่าวเชษขุดนะจะจะอยู่ประมาณเมตร เมตรน้อยๆนะครับพี่น้องที่ขุดนะก็เพื่อที่จะ ต้องการพื้นที่เฮ็ดสวนในหน้าฝนนะครับพี่น้อง หน้าฝนเราจะได้เฮ็ดสวนได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดสวนหน้าฝน หน้าฝนแบบเราบ่ขุดนะครับพี่น้องพื้นที่ตัวนี้มันจะเป็นนาทั้งเบิดมันบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้เลยนะครับพี่น้องมันจะหึมนะครับพี่น้องเอิ้นว่าหึมนะครับเนาะ บ่าวเชษก็เลยขุดเพื่อที่จะปลูกถั่วปลูกแตงปลูกพริกแล้วก็ไม้ผลแซมไปเป็นระยะระยะนะครับพี่น้อง บานที่นี้ เฮาก็จังคอยหาพันธุ์ปูพันธุ์ปลามาลงนะครับพี่น้องพันธุ์ปูพันธุ์ปลามาลง มันก็จะ สร้างแหล่งอาหารนะครับเนาะ นี่คือเรื่องต้นทุนนะครับพี่น้องต้นทุนในการเฮ็ดพี่น้องทั้งหมดว่าอยากมาเฮ็ดนี่ก็ต้องมีแหล่งน้ำ ผู้ใดมีแหล่งห้วยหนองคลองบึงธรรมชาติอยู่แล้วสามารถที่จะนำไปใช้ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง ถือว่าดีเลยนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มีก็ต้อง ก็ต้องจังซี่แล้วครับพี่น้องต้องมีบ่อบาดาลสำรอง ตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับพี่น้องจุดสำคัญของการเกษตร คือบ่อบาดาลนะครับพี่น้องถ้าบ่มีน้ำเฮ็ดเกษตรก็คือจบเลยนะครับพี่น้องมันจะสานต่อแนวอื่นไปได้บ่ได้เลยนะครับ แล้วก็ขุดการขุดนี่ บางคนนะเพิ่นจะขุดลงทุนหลายนะครับพี่น้อง <coughs> ลงทุนหลาย ลงทุนหลายห้าลางคนก็ขุดเป็น เป็นแสนผุนก็มีนะครับพี่น้อง หมดเป็นแสนผุนก็มีแต่สวนบ่าวเชษนี่ลงทุนตอนแรกก็คือ แปดพัน นะครับพี่น้องในการขุดโคกหนองนา นะครับ แล้วเราก็จังค่อย ต่อยอดขยายไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยไปนะครับ สำหรับบ่อตรงนี้นี่ บ่าวเชษได้เห่อขึ้นใหม่นะครับเด้อ ก็จ้างแมคโครมาเห่อก็เบิดอีก คือมันตื้นมันเขินนะครับพี่น้อง มันตื้นมันเขินบ่าวเชษก็เลยมาเห่อขึ้นใหม่ก็ลึก จากลึก หนึ่งเมตรเดี๋ยวนี้ก็ลึกเป็นสองเมตรแล้วนะครับพี่น้องนี่ เห่อรอบที่สองนี่ก็จะอยู่งบประมาณก็จะเบิดอยู่ สามพัน นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันมันผ่านไปหลายปีฟังตัวนี้ครับก็คือปัญหามันจะพังทลายนะครับช่วงช่วงแรกๆที่เฮาขุดนะครับพี่น้อง ก็เลยได้ได้เห่อใหม่นะครับพี่น้อง ผ่านไปสามปีแล้วนะครับก็จังได้เห่อนะครับ นี่คือเรื่องงบประมาณเรื่องต้นทุนในการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเราบ่จำเป็นต้องไปลงทุนหลายนะครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องลงทุน เจ็ดหมื่น แปดหมื่น หรือเป็นแสนจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ก็จะใช้งบอยู่ประมาณคันไล่คร่าวๆแล้วก็อยู่ประมาณ สองสาม หมื่นก็สามารถที่จะเฮ็ดเกษตรได้นะครับพี่น้อง ก็คือแล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มัก บ่แม่นว่าเราสิไปลง หาลางคนวาดภาพสวยหรู ก็คือภาพที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วนะครับพี่น้อง ที่เพิ่นเฮ็ด แบบงามๆแบบสำเร็จแล้วมีทุนสูงก็สามารถที่จะเฮ็ดได้ไวได้ง่ายนะครับพี่น้องสำหรับผู้ที่บ่มีทุนนะครับพี่น้องเนาะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับพี่น้อง ก็ใช้ทุนพอสมควร ว่าบ่ใช้เลยก็เป็นไปบ่ได้นะครับพี่น้องในการเฮ็ดเกษตรมันต้องมีทุนสำรองและผู้ที่ คิดว่าจะลงมากรุงเทพปึ๊บมีหนี้มีสินอยู่จังซี่นะครับพี่น้องสิมาเฮ็ดเกษตร ปึ๊บจังซี่นะครับช่วงแรกๆนะครับมันจะบ่มีรายได้เลยนะครับพี่น้องมันจะมีแต่ลงทุนลงทุนนะครับพี่น้อง พอลงทุนไปปั๊บบัดนี้ รายได้บ่เห็นมันจะเกิดความท้อแท้นะครับพี่น้องความท้อแท้แล้วก็ ล้มเลิกความตั้งใจก็หลายคนนะครับพี่น้อง ถ้าเฮามีทุน สิ่งสิ่งที่สำคัญเนาะครับเนาะบ่มีหนี้บ่มีสินน่ะดีที่สุดนะครับพี่น้องถ้าจะมาเฮ็ดในจุดนี้ เอา ใช้หนี้ให้มันแล้วเรื่องหนี้รถหนี้รถหนี้บ้านหนี้จังซี่นะครับพี่น้องหรือจะทยอยให้ มาลงทุนเฮ็ดทีละเล็กทีละน้อยนี่ก็ได้นะครับพี่น้องถ้าจะมาเฮ็ดหวังว่าเงินกับการเกษตรเลยนี่โอกาสเป็นไปได้ยากนะครับพี่น้อง โอกาสรอดยากนะครับพี่น้อง อย่างบ่าวเฉดนี่ก็จะมีการเฮ็ดเฮ็ดสวนจังซี่นะครับพี่น้อง เฮ็ดสวน อันนี้ก็วางแผนว่าจะปลูก พืชในหน้าฝนนะครับพี่น้อง พืชในหน้าฝนพื้นที่ก็บ่หลายนะครับพี่น้องยามยามฝนนี่จะเฮ็ดบ่หลายเพราะว่าพื้นที่ส่วนมากมันจะเป็นไร่นานะครับพี่น้อง ส่วนมากจะไปเฮ็ดพืชหลังนาอาจจะมีการปลูกพริก ปลูกพริกปลูกข้าวโพดปลูกฟักทองนะครับพี่น้องในนาหลังทำนาก็พอได้ใช้นะครับพี่น้อง ได้ใช้ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่น้อยก็หลายล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์ก็ขอลานะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ